ย นอนเถิดนอ
เสียงปรบมือสักครั้งครับพี่น้องเป็นกำลังใจครับนี่ครับ
นเสีย เจ้า
กราบขอบคุณครับ
ยังอ่อนยังเยาว์ ขวัญ เจ้า ดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ ไม่ทิ้ง ไปเลย นอนเสียเอ่ย ตื่นให้เชยชม กัน ฟัง กล่อม ฟัง เธอจอมขวัญ ฟังแม่ รำพัน ให้สวรรค์ คุ้มครองเจ้า ด้วยเทพ รองป่า ครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์ โปรดเฝ้า ดูแล หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล คนแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ย แม่ชลาย คำพอ บุญครั้ง ก่อนแม่ เคย ทำมา ขอ ให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว บูชา ให้ มากา ปกป้อง คุ้ม เหตุ ให้เพ ทุก เทพเจ้าครอง ปกป้อง ดวงใจ ลูกแม่ ชาตินี้เราคงบุญน้อย เจ้าจึงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นหน้าพ่อเจ้าอีก อยู่กับแม่นะลูก แม่จะถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูเจ้า ถึงแม้ว่าจะต้องอยู่อย่างลำบากตรากตรำ ขอดวงใจของแม่
หลังจากที่ ขุนอาจนะครับได้รับปากรับคำกับลำดวนเมียครับ วราทิตนะครับขอบคุณครับ สำหรับเจ้าของรางวัลครับที่มอบให้กับนางเอกน้องรีบานสยาม คือเป็นฝ่ายในทีมงานครับ ขอบคุณนะครับ
ขอเดชะฟ้าหญิงพญามาศ โอ้ องค์หญิง ไม่นำมาลำบากพวกกระหม่อมช่วยคุณอาจเลย องค์หญิงพี่ค่ะ
ท่านมาที่นี่ทำไม
กระหม่อมกลับมาครั้งนี้ กลับมาช่วยเจ้านางออกจากคุกแห่งนี้ก่อน ถ้าเกิดมีโอกาสกระหม่อมจะกลับมาช่วยองค์หญิงครั้งหนึ่งนะพี่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันฝากลูกฉันด้วย
กระหม่อมจะพาเจ้านางต้องหนีไปก่อนนะองค์หญิงเลือกตัวเองให้ดีด้วย
มาเลยครับทางด้าน
กระหม่อมจะลาก่อนนะพี่ค่ะองค์หญิง ระวังตัวด้วย
ขุนหาญกับไม่ลน
องค์หญิงหนีไปก่อนพี่ค่ะ
เฮ้
กูนึกแล้วมึงต้องมาที่นี่
บอกให้องค์หญิงหลบหนีไปครับ
กูเลยมาดักรอมึงซะก่อนไอ้อาร์ต
พ่อค้าเอาโอเลี้ยงถุงหนึ่ง
กูเอาลอตเตอรี่อ่ะ
กินแก้หิวก่อนนะ
มึงตาบอดปะเนี่ย
ไม่ได้บอส
เฮ้ย
ไป
ไม่สั่งอะไรมัน
จบการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
แกพาเข้ามาเลี้ยงนะ
มันใช่พ่อค้าที่ไหนแล้วมึงดูดีๆดิ
ทำไม
ไอ้นี่มันศัตรูกู
เฮ้ยไม่เชื่อแล้ว
มันศัตรูกู
แกหลอกข้าไงเนี่ย
กูไม่ได้หลอกมึงเดี๋ยวมึงช่วยกูฆ่ามันนะเดี๋ยวกูพามึงไปเลี้ยง
เฮ้ยหลอกกันนี่หว่า
จองล้างจองผลาญกูนะ
ไม่ได้หลอกช่วยกูฆ่ามันก่อน
เก่งจริงเข้ามา
ตายนะ
เอา เฮ้ ไอรอนเห็นคุณอาจจะเสียท่าเลยเข้าขวางไว้ก่อนครับ มาด้วยกันสู้กันเองได้แล้วเอามา
ขวางกูทำไมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ เฮ้
พี่อาจ พี่ขุนอาจพี่จะตายไม่ได้นะพี่อาจ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับ
โอ้ เฮ้
แล้วถ้าทางคณะกรรมการได้ยินแล้วมานำพุ่มพระป่าด้วยครับ
ไอ้หาน
ทางวัด เอาครับ ขุนหาญก็ไม่รอช้าความ ใจ ต้องการเอาชีวิตของคุณอาจไอรอนเข้าขวางอีกแล้วครับไอ้นี่ช่างกลเว้ย เฮ้ยแล้ว
โอ้ยล้น มาขวางทาง หนีไปดูแล้ว
เย้
ลำดวนครับ ด้วยความเป็นห่วงผัวครับ นี่ครับ พยายามวิ่งครับ ขุนอาจก็พยายามพาราชธิดาหลบหนี ขุนหารก็ไม่รอช้าครับพยายามวิ่งตาม หวังจะเอาชีวิต ลำดวนเข้ามาขวางเอาไว้ นี่แหละครับทำให้ขุนอาจมีชีวิตอยู่พร้อมด้วยราชธิดา ไอ้นนท์มาถึงครับ
พี่จ๋า
ครับตัว
ระวังนะลูก
เฮ้ย วางมีดก่อน
แม่ค้า ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง ไม่เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ไม่เอาเส้นหมี่ก็ไม่ชอบกินบะหมี่ก็ไม่ชอบกิน ไม่เล็กไม่หมู ไม่ชิ้นไม่เนื้อไม่แดกแม่งแล้ว
ไอ้ล้น
ไม่หิวแล้ว เหนื่อย
ไม่สั่งอะไรเขาน่ะ
อ้าวก็แกพาข้าวมาเลี้ยงหรือเปล่า
พามาเลี้ยงแต่นี่ไม่ใช่แม่ค้า
ไม่ใช่
นี่มึงดูให้ดีเลย นี่เขาเป็นนี่
ต้องถอดแว่นดูป่ะเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้มองเห็นว่าล่ะ
หูไม่ค่อยดีว่ะ
ตามึงสินี่
แว่น
นี่ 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 รู้ยัง
รู้เลย
รู้ยัง
รู้เลย
ไอ้มันต้องอย่างนี้สิวะ
แม่แกไง เป็นแม่แกใช่ไหม
ไม่ใช่แม่กู
ใครวะ
นี่ลำดวน คนที่กูแอบรักอยู่ไง
อ๋อเหรอ เฮ้ยแต่เขาไม่รู้วะนี่
ก็ใช่
อ้าว
ก็ผัวมันเนี่ยที่กูไล่ฟันมาเมื่อกี้ไง
เออเหรอ
เออ
จะฆ่าผัวแล้วแย่งเมีย
เออ
อ้าว จั่ว
อะไรนะ
ได้ชัวร์เลย
ได้ชงได้ชัวร์เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
กูจีบมาหลายปีแล้ว
ก็เขามีลูกแล้วดิเขาเลยไม่ชอบแกอ่ะ
แล้วกูจะทำยังไงอ่ะ
แกต้องเล่นของ
ฮะ
เล่นของ
เล่นของ
เสน่ห์ยาแฝดไง
เฮ้ย
น้านาทองน้าเมตตา สาริกาลิ้นทอง
โอ้
อมหน้าจังงัง
อันแน่
ลิ้น กูไม่พูดแล้ว
เปล่าที่กูทำอย่างนี้แสดงว่ากูมี
มีใช่ไหม
ที่มึงพูดมาทั้งหมดเลย
มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูเป่าของใส่เลย
ดี
เดี๋ยวมึงคอยดู โอ้โห มเพียง ไปเลยนะ
ไม่ไปแล้วโดด
ไอ้ล้น
ฮะ
มึงเอะอะไรเนี่ยกูกำลังปล่อยของ
ใครไม่รู้เนี่ยเดินเหยียบหางหมาร้องลั่นเลยเนี่ย
โอ้ยเจอคนเจอแล้ว
เจอเลย
นี่ใช่ไหมที่เดินเหยียบหางหมาเนี่ย
เขาผู้นี้นี่เอง
โอ้โห เอาไม่เป็นไรละแม่ก็เข้าไปนั่งแล้ว ทีนี้ไม่มีใครเหยียบแน่ดูให้ดีนะ
ไม่มี อย่าเพิ่งเดินมานะ
โอ้โห เพียง
ไปเลยนะ
อะไรของมึงอีกเนี่ยยังไม่สิ้นเรื่องอีกเลย
อะไรก็ไม่รู้
โอ้โห นี่ ได้ยินเสียงหมาเหรอ
ได้ยินอีกแล้ว
นี่แสดงว่าไม่ใช่หมาวัดแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
คงต้องเป็นหมาคนดูเนี่ยที่เขาเอามาแน่เลย
มาดูไหม
โอ้โหเอาหมามาดูลิเกด้วย หมาเนี่ยสมควรที่จะผูกไว้บ้าน
เอาไว้บ้านที่
ว่าอย่างนั้นนะเอาไปผูกไว้หลังโรงลิเกก่อนก็ได้
นั่นน่ะ
เอามาวางไว้หน้าโรงลิเกคนเดินผ่านไปผ่านมาก็เยอะแยะ ถ้าเกิดเหยียบหางหมาเนี่ยหมามันร้องลิเกสะดุดตายห่าเลย เฮ้ย กูบอกแม่เขาแล้ว ทีนี้ไม่มีร้องแน่นอนคอยดูให้กูด้วย
ได้
ระวังนะลูก
โอ้โห เพียง
โอ้นึกว่าเสียงหมา
ไม่ใช่เสียงหมา
ไม่ใช่เสียงหมาแล้ว
แล้วเสียงใครอ่ะ
เสียงแกนั่นแหละ
เสียงกูเนี่ยนะ
คนบ้าอะไร เสียงเหมือนอย่างเดียวไม่พอยังเหมือนหน้าด้วย หน้าหมา
เฮ้ย ไอ้ลน กูว่าไม่ได้เรื่องแล้ว กูเป่ายังไงเนี่ยเขาไม่หันมาเลยว่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เอางี้ ถ้าเกิดเล่นของไม่ได้เรื่อง
อารมณ์
เดี๋ยวต้องใช้คารมกันแล้วเอานี่
อารมณ์ไปเลย
นี่เดี๋ยวถ้าเกิดใช้ดีนะมึงจำเอาไปใช้ได้เลยหลน
เอาไปเถอะ วันนี้สมองไม่ค่อยรับรู้อะไรแกพูดเถอะ
มองอะไร
มองอะไรเขามองไม่ได้ไงหรอแก
เออมองก็ไม่ได้
หรือแกจะมองตาฉันละ เอา สักแดงสักข้างไหม
ว่าไงจ้าลำดวน ลำดวนเนี่ยจำพี่ขุนหารได้ไหมจ๊ะ
จำได้สิ คนเลวๆอย่างท่านใครเขาจะลืมได้ลง
ไอ้ล้น กูเพิ่งเริ่มจีบเอง
อ๋อ
ใจเย็นๆดิ
อ๋อ
เด็กยังไม่มา ลำดวน ทำไมพูดกับพี่คุณหายอย่างนี้เลยจ๊ะ ไม่เอาสิจ๊ะ พูดกับพี่ดีๆก็ได้ นี่พี่จะบอกอะไรให้ ตอนนี้อาจ มันสิ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วยอดสักเงินทอง แต่พี่คุณหาร ยังมีให้ลำดวนได้ทุกอย่าง ขอเพียงแค่ลำดวนเป็นเมียของพี่ ลำดวนอยากจะได้อะไร พี่คุณหารจะหามาให้ลำดวนเองจะดูแลลำดวนอย่างดีเลย
เราจะบอกให้ท่านรู้เอาไว้ ไม่ว่าพี่อาจจะจนหรือว่าจะมี จะเป็นหรือจะตาย ยังไงลำดวนคนนี้ ก็ยังรักพี่ขุนอาจคนเดียว เก็บความหวังดีของท่าน ไว้ให้คนอื่นเถอะคุณหาร
ลำดวน พี่จะไปให้คนอื่นได้ยังไง ก็ใจของพี่เนี่ยมีแต่ลำดวนคนเดียว ลำดวนรู้ไหม พี่เฝ้าคิดถึงลำดวนทุกวัน ยังไงซะพี่บอกตามตรงเลย วันนี้เจ้าก็ต้องตกต้องเป็นเมียของพี่อยู่แล้ว ก่อนจะถึงเวลานะ บอกรักพี่สักคำได้ไหมจ๊ะ
จะให้บอกนะ
จ้า
ก็ได้
ได้เหรอ
เอาละครับนี่นะครับ เป็นการตบหน้าครับแทนคำบอกรัก
พอใจนะ
มองหน้าลูกพี่ แล้วหันมาทางลำดวนครับ
ลำดวน
ไอ้โลนใจเย็นๆไม่เป็นไรนะแค่นี้เอง
เก่งจังเลยนะเราอะฮะ ผู้ชายบอกรักได้ดี ไม่รักก็บอกไม่รักไปดิไปตบหน้าเขาอะ ฮะ มันตบหน้าเขาด้วย ไม่กลัวเจ็บมือนะ
ไอ้รถ หน้ากูเจ็บ
มีดมีแทงไม่ให้ใส่แตกเลยเอา
มึงก็ไปยื่นมีดถึงกับมั่วเขาแทงกูขึ้นมาจริงๆว่าไง
ก็ตาย
มึงก็พูดง่ายนะ
เจ็บนิดเดียวมันมดกัด
วัดกัดอะไรมึงโดนไหมเล่า ลำดวน แต่ก็จริงค่อยหล่นมัน ตบแบมืออย่างลำดวน หน้าอย่างพี่คุ้นหานะไม่มีสะเทือนหรอก ตบเจ็บๆเลย
น่าได้
มันต้องตบแบบนี้พี่จะสอนให้
เราต้อง
แบมือมันตบไม่เจ็บเราก็ต้องกำมือ กำไปแน่นๆง้างให้สุดแรงเกิดแล้วลูกฟาด
หญิงหรือจะสู้ชายได้ครับ สมมติว่าตอนนี้ลำดวนน่ะสลบนะครับ
รอน เอาเด็กไปเลี้ยงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูมา
ไปไหนอะ
แล้ว คุณหารครับ ก็พาลำดวนไปทางดงตาลนะครับ
ลำดวนขนาดถลกไปกระโดดหยงเลยนะ หรือจะมีใจให้คุณหารก็ไม่รู้ ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่า ในคนนี้จะต้องพูดได้ อยู่กับลุงกับลูก
มาแล้วครับหายไปพักเนี่ย เดินไม่กลมคลางเลยครับตอนนี้
อยู่กับลุงลูกไม่ต้องกลัวลูก
คุณหาร
หารไปไหนเว้ย อยู่คนเดียวเว้ย
โอ้
ไป
โหไม่ต้องตกใจครับ
คุณหาร แกบ้าไอ้แกเป็นไรเนี่ย แกไปตกหลุมผีที่ไหนมาวะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่ ที่กูทำอย่างเงี้ยแสดงว่าลำดวนเนี่ยตกต้องเป็นเมียของกูแล้ว
เหรอ
เออ
เป็นเมียแล้ว แบบเป็นเมียเลยอ่ะ
เออเป็นเมียดิ
อันนี้เขาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห นกกระจอกกินน้ำนั่น
<laughs> มันสมมุติเอา
อ๋อเหรอ
นี่ที่จริงเนี่ยผ่านมา2 ชั่วโมง
นี่ก็นั่งนานอยู่เนี่ย
เฮ้ย นี่ไอ้ลน
ฮะ
ไม่ไหวแล้วว่ะเหนื่อย มึงไปร้านตรงนี้ให้กูหน่อยดิ
ไหนวะ
ไปสั่งไอ้นี่มาลิโพ2 ขวด
อ่า
ไข่ลวก2 ใบ ไข่เป็ดไข่ไก่เอามานะเว้ย
อ่า
เอาไข่ห่านเลยเอาใบใหญ่ๆ
พ่อค้า
ฮะ
เอาลิพู2 ขวด
ได้เดี๋ยวไปซื้อให้
ไข่ห่านต้ม2 ใบ
ฮะ
ไข่ห่านต้ม
ไข่ห่านหมดจะได้คนเป่าปีกินทั้งหมดแล้ว
อ้าว
เหลือแต่ไข่นั่น
ไข่อะไร
ไข่เหี้ย
อ๋อ
เฮ้ย
คุณห่านไข่ห่านไม่มีเหลือแต่ไข่เหี้ย กินเปล่า
กูไม่กินพวกเดียวกัน เฮ้ย ไม่กินแล้วกูเดี๋ยวกูจะรีบไป
แล้วจำชื่อมันก่อนเนี่ย
นี่ นับแต่นี้เป็นต้นไปนะ มึงเอาไอ้เด็กคนนี้ไปเลี้ยง มันโตขึ้นมาบอกว่ามันเป็นลูกของกู ส่วนกูจะไปตามค่ายคุณอาต่อมึงจะตั้งชื่ออะไรมึงก็ตั้งเลย
สมชายแล้วกัน
ผมชายนะเลี้ยงดูให้ดี อย่าลืมนะบอกว่ามันเป็นลูกของกู
น่ารักจะตายแกไม่ชอบมันเหรอวะ
ไปเจอกันที่บ้าน
จบการแสดงใน